เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่า เจ้าสระ A E I O U ที่เราเคยท่องกันในตอนเด็กๆนั้น มันเอาไปใช้ยังไง นั่นน่ะสิ คลิปนี้มีคำตอบ เริ่มจากตัว A เสียง แอะ A เสียง แอะ ผสมกับตัวสะกดอยู่ข้างหลังเสียง b เอามาผสมกันนะคะสองเสียง แอะ b ab ab ตัว e เสียง เอ ตัว g เสียง g egg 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 ตัวต่อไปนะคะตัว I ค่ะ I เสียง e D เสียง d ed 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 ลองเป็นตัว T นะคะ ot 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 สุดท้ายค่ะตัว U เสียง อะ อะ ใส่ตัว B เข้าไปเป็นตัวสะกด อะ b ab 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 เปลี่ยนเป็นตัว T ตัวนี้ออกเสียงว่าอะไร คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ